ให้ลงครึ่งหลังไม่ยอมลง นี่ขา ให้ลงครึ่งหลังไม่ยอมลง
มันไม่ใช่ไม่เกี่ยวตัวจริงลง <laughs> มันเกี่ยวทั้งหมด แต่ว่าใครตัวจริงลงไปก่อน สำรองออกมาบอกไม่เกี่ยวอ้าวมาใหม่
สตาฟเต็มเลยโค้ชเราเพียบเลย
ฮะเขาได้เองบอกไม่เกี่ยวนั้นบอกเพราะผมมาใหม่ <laughs> มาใหม่ก่อน <laughs> ผมก็เกี่ยว คุณนายเอมขอโทษนะครับคุณนายเอม
เอาเลยเว้ย
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
เม็ดสูงอีกเม็ด เข้าไปข้างในเม็ดเข้าไปข้างใน
โตแม่งจับบอลไม่อยู่นิ่งเลย โตจับบอลให้แน่นๆหน่อยดิ
ไป ไป
ไม่ได้ยิน
เมื่อกี้เขายังเงียบๆกันอยู่เลย เมื่อกี้เขายังเงียบๆกันอยู่เลย
ไปไป
ไปตะวันพาไป หาไป เฮ้ย เตะบอลนี้มันนิ่ม
ใจเย็น
หน้าเอาเข้ามาช่วยด้วยโต นี่จับบอล
ยุลลี่จับบอลหน่อยยุลลี่
ไล่นะ ไล่
นี่หนึ่ง อันนี้
เออ
โค้ชนายเอ็ม นิดนึงขอโทษ ได้
ออสถึงก่อน เยี่ยม
ขาด
ดังแล้วนะดังแล้ว
ไปเร็ว ปาดไปดิ
ตะกี้เขายังเงียบกันอยู่เลย พวกคุณคู่เมื่อกี้เขายังเงียบกันอยู่เลย
เงียบกันมาก
คุณมาเนี่ยปุ้งปัง
เมื่อกี้ขออนุญาตใช้เสียง
ขอคุย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ธรรมดาเรื่อย ดูตัวนะดูตัว ลูกนี้เครดิตบ้านดูด้วยเบอร์11อ่ะยิงนี่ไม่ดูด้วย
Discredit อีกแล้ว discredit อีกแล้ว discredit เขาแค่
วัดเข้ามาดิ
ลูกฟรีคิกที่แบบว่าไอ้นี่เลย
ไม่ ช้าช้า เฮ้ย
โอ้โหโดนแล้ว
เรียกดิ ป๋าใจเย็นป๋า ป๋า ไปเปลี่ยนโค้ชดิ
เมื่อกี้ก็ยังเงียบๆกันอยู่เลยนะ
มีไอ้นี่ป่ะมีปิดเสียงอะ ถ่ายอย่างเดียวไม่ต้องใช้เสียง
ลาลบ
ไล่บอลด้วย
เอานะ
ไล่บอลด้วย
เราอ้ำอย่างเดียว
เอาแมสมาเอาแมส
แม้เอาไม่อยู่
เฮ้ยดี เอา เอา โอ้โห
อืม
บอลลง บอลลง
สวานดูตำแหน่งด้วยสวาน
บอลลง
ไอเมด
คนเดียวคนเดียวให้เสียงเลยให้เสียง
เฮ้ยคนเดียวดิ
ออกไปตัวบ้าง
เออ
สายบอมนี่หว่านี่สายบอม จะ
ยุลลี่
ไม่ได้เล่นบ่อย ไม่ได้เล่นบ่อยแล้ว เขาไม่เชิญให้เล่นแล้ว
เขาบอกชนะบ่อย
เราขอบคุณ 3-0 ไป ขอบคุณ 3-0
ดูปริศวิกดิ
เออ
สองตัว
อ๋อยูทูบหลุดแล้วกางเกงไม่ ใส่โหลดยังวะกางเกง นั่นน่ะฝั่งนู้นยูทูบอ่ะ
ไม่เขาอย่างนั้นอยู่แล้วเขาแบบแนวแบบ
อ๋ออย่าเมาอย่าเมา
เล็ก อย่างนั้นอยู่แล้ว
มันโหลดเอง
เกมก็ยาวอยู่แล้วมันจะโหลดอีก
เกงยาวอยู่แล้ว
อย่างง่ายอย่างง่ายอย่างง่าย
มันออกแล้ว
เอา เข้าหน่อย
เคลียร์ไปไกลๆดิเตะมันแน่นๆหน่อยบอลน่ะ
ยุลลี่
โฉบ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 ไป 2-1 3-2 3-2
ยุลลี่มองก่อน
ครับ
เข้าไปเอาบอลหน่อย กลับมากลับมา
เอาดิ ตบฟานอย่ายึกยักดิ
เออก ลางอ่ะ ยุลลี่เติม
ไป เติมเติมซ้ายซ้ายซ้าย
เอา เอา
จะไปไหนอีก จะเลี้ยงเข้าโกหรือไง
เม็ดวางเท้าดีหน่อยเม็ด
เออนะให้เขาอย่างเดียวเลย
โอ้โห ไม่โขกวะ
มึงดูตัวมันก่อนสิล่ะ
ทำไมกางเกงมันหลุดตูดจังวะ
ในเขาแนวเลกเก้เขางั้นเขาแนว
คามินคามิน
คามินครับโอ้โหโชว์ นี่เจอคามินได้ตรงนี้
ซุปแน่นหน่อยซุป เออ เออ
ง่ายง่ายง่าย มันจะไปไหนเนี่ยมันไปเยอะ มันกี่คนแล้วเนี่ยมันจะเลี้ยงเขาโกมไป
เฮ้ยทำหน่อยดิทำหน่อยทำหน่อย ทำหน่อยทำหน่อย
เขามาสองตัวเองนะ
อย่าไปเตะน้อง
ฮอตเอา
ตามบอลได้เลย
เม็ดไปเม็ดไปไปยังไม่ออก ใจเย็น ปล่อยออกเราได้ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นเมด
เข้ามาเอาดิ
ขวามีขวาว่างเห็นไหมขวาน่ะ
ตามไปเลย
สู้
เล่นบอลแบบ
โกไม่ออกมา โกยืนทำไรอะโกอะ
เฮ้ยใช้มือดิ
โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วดูหน้าเลยดูหน้าเลยดูทำหน้าแล้วเอาแล้ว
โกไม่อ่านเกม
ดูอย่านะ
มีแต้วต้องมาถึงจะเซฟ เอาแล้วอะไรอ่ะ ฮอตดูเส้นดิ
เตะเลยฮอตเตะเลย
อย่างตั้งเตะ
โอเค
บอลแรก
ฮอตเตะดีมากฮอต
ไปเรียกพ่อมาดิ
ปล่อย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 
เรียกพ่อมาดิ
อุ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ดูดูดู ดูดู
ขมินระวังขมินบอลมาแล้วขมิน
ไปช่วยเพื่อนดิไปช่วยเพื่อนดิไปช่วยเพื่อนหน่อย
เออ มีดได้ไงวะ โอ้ย
โอ้โห ยิงยังไงยิงยังไง
ยิงใช้เท้ายิง
ถึงว่าเมื่อคืน
ว่าดึงกางเกงขึ้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขาขอโทษ
โซ
โอ้โหนี่สายบอมนี่ว่ะนี่สายบอมเลยเนี่ย
ใหญ่มันกองหลังมันต้องเป็นอย่างเงี้ย
อันนี้ไอ้ปืนใหญ่อันนี้ปืนใหญ่นี่ว่ะ
ขวานี่ไปไม่เป็นเลยนะ
มาไหนไปนั้นเลยนะ
จุดที่มันอันตรายออกมา
ดันซ้ายซ้าย
อย่าพูดนะอย่าพูด
สวาเล่นจับก่อน
สวรรค์มองเลีย
ไป ให้ตรงดิ
โอ้โห ปล่อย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 เฮ้ย
เฮ้ยดูดครึ่งนึงเอา
โอ้
เฮ้ยเข้าไปในสนามอ่ะ
เนี่ยแล้วนักเตะก็มองตามดูการจับ
นี่น้องเนี่ยนี่
ฮอตฮอตฮอต
คามินเอาคามินเข้ามาเดี๋ยวบอลมันวิ่งเบฟลงมาหน่อยครับ เดี๋ยวเขามาก็วิ่งเดี๋ยวจะมีปัญหากัน
ดีมากอบูซัดเล่นเล่น เล่นบน
กลางเห็นไหม2-3 ตัวแล้ว
ซัดให้ง่ายหน่อย
ถ่ายไปถ่ายไป ถ่ายไปจับบอลไป
ฮอตมันเล่นหลังมันเก็บดีว่ะ
ไป
แล้วออกซ้ำมันไม่
บอลน่าเล่น
ไปไป
แล้วสตาฟลงตอนไหน
ไป
มีฟุตบอลตรงนั้นเราไปเล่น
เออ
เนี่ยเรารอ
บอลแม่งน่าเล่น
ตะวันสูงมาแล้วทบวานหลังอ่ะ แถวสอง
ฮอตอย่าสูงมากอย่าสูงมาก
พอครึ่งสนามครึ่งสนามพอแล้ว ดูเขาเนี่ยดูเขานั่นเบอร์11อ่ะดูเขาดิ
ยูซุฟ ยูซุฟดูซุฟไอดูบูซัดด้วย
ดูอยู่ดูอยู่
ตัวด้วย
ถึงบอลก่อนนะถึงบอลก่อนนะ ระวังโดนหน่อยเบาๆ
ฟังไม่ออกเลยว่าเรื่องคงไหน
โค้ชแม่ง
เอา
โอ้ยเลี้ยงไม่ให้เขา
เอา
เอาไงแล้วแข็งแข้ง
ไม่เป็นไรยุลลี่ไม่เป็นไร
ไล่บอลเสียไล่บอลด้วย
กลับมาดิ
ฮอตดูด้วยนะเขามีท้ายตัวหนึ่ง
ฮอตสูงไปฮอตสูงไป
ฮอต
ฮอตเออพอฮอต นี่นะฮอตเออ
ติดไว้เออ
ระวังก็พลิกอ่ะ เอาเฮ้ยใจเย็นลงมาลงมา บอลไม่มีล้ำหน้านะอย่าขึ้นสูงมากนะ
ฮอตอย่าสูงมากนะฮอต
ครึ่งสนามพอแล้ว
มากฮอต เออ เลยมาได้ซุป
3-2โอ้โหมึงบราซิลเลยโอ้โหมึงจะเลี้ยงเข้าโกใช่ไหมเนี่ยเห็นหลายรอบ
เอา
มึงจะเลี้ยงเข้าโกใช่ไหม
เฮ้ยอะไรมั่ว2-0
1-0 1-0
ถ้าเราครองบอลน่ะไม่ต้องดันขึ้นไปสูงมากยืนกลางๆพอแล้วดูด้วย ให้ใกล้อ่ะ
ตะวันประคองซ้ายนะประคองซ้ายเออ ไปไหนไปด้วยกันเลย
โอ้โห
ยัง
ส่งอะไรวะ
โอ้โหก็ส่ง
ส่งอะไรอีกอ่ะ
แถวสองไม่ใส่เลยไม่ได้
ป้อได้แต่ป้อไงป้อไปก็ป้อมา
โตนี่แม่งอะไร
โซ
ป้อไปก็ป้อมา ไม่รอสักที
โซแน่นๆหน่อยโซ
20 นาทีแบบ15 นาที อ้าว
เฮ้ยออกอยู่ซุป
เลี้ยงบอลออกใช่
ซุปตั้งใจหน่อยซุป
ผมตั้งใจแล้วครับ คิ้วมันชนกันแล้วมึงอย่าไป <laughs> คิ้วมันชนกันแล้วนะ เอาเตะอัดกันเลย น้องสองคน
กามิน
น้องเอ้ย เดี๋ยวโดนใบแดงแล้วหลายรอบแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่ เซตบอลไปดีๆเซตบอล
เกมรับเกมรับนะเกมรับ เคลียร์ ไปไปไปคนหนึ่งฉีกไปฉีกไปฉีกไป
เม็ดอ่ะ
ฉีกไปฉีกไป
พาไปเม็ดคนเดียวคนเดียว
ฉีกไปฉีกไป
ไป
ลงมาขึ้นแล้วลงด้วย ขึ้นลงที่สุดลงที่สุดขยันวิ่งหน่อย
สวานา
อย่าพวดอย่าพวด
ยุลี่ ฮอตเอา
เคลียร์เคลียร์ทิ้งเยี่ยม หายใจลึกๆหายใจลึกๆรองเท้ามีปัญหาอะไรที่พูด
ยกเว้นเหนื่อย แต่ถ้าเหนื่อยมานี่ออกมาไม่บอกใคร
เฮ้ย มันไม่มาแทงคนอื่นได้ไง
ครบไม่ครบก็ไม่รู้
ไม่เล่นด้วยเลย
ติดตาม ผมคอย support คุณเสมอ
รองเท้าจะฉีกป่ะรองเท้าขาด
ขาดเมื่อวานเหรอ
เพิ่งขาดวันนี้แหละ
แล้วทำไง
งั้นต้องหาเทปพันก็ไม่เจอ
เอาเปลี่ยนรองเท้าเพื่อนได้ไหมเปลี่ยนคนไปแล้วเหรอ
ไม่ได้มันคนละ ฮะ
เปลี่ยนคนไปแล้วเหรอ
เออ
สักวันนั่งก่อนพักก่อนรองเท้าขาด
เทปไม่มี เธอมา
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งพักก่อน
หนูจะเอาอะไรลูก
กินน้ำก่อน เปลี่ยนคนละไม่รู้
เทปมีป่ะ
ยูลี่หลังเข้า
นั่งก่อนกินน้ำก่อน
น้ำเย็นนั่งพักอยู่ลูก
เฮ้ย
เท้าเบอร์อะไรลูกต้องถามผู้
เพราะว่านั่งพักน้ำเย็นนะ เออนะค่อยๆขาดไม่เป็นไรทั้งมันเพราะว่า
มาเม็ดลงมาเม็ดลงมาเป้าไม่เป็นไรอบูซัดโทษเขาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย นั่งพักก่อนนั่งพักก่อน ป๋าให้ตะวันนั่งพัก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคเยี่ยมอบูซัดเยี่ยม เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เบอร์อะไรกันอ่ะ รุ่นเบอร์อะไรอ่ะ สลับกัน
ยุลลี่ไม่เหนื่อยยุลลี่
ไม่ได้เอามาสองคู่ไง
ป๋ามาคู่เดียว
ยูซุป
สุโมกโก
โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว
วานถอดไปก่อนดิ
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบตามรีโมทแล้วเมื่อกี้เกือบกดตาม
วานถอดไปก่อน
ฮะ
ไปให้ตะวันถอดไปก่อนดิ พักขาก่อน
เราจะมาดูฉัน
ตาเลยโดน
มานี่ดิเอามันจะดูเพื่อนไง
เลยเนี่ยมงไว้มึนหัวใหญ่เลย
วานเอาน้ำไปเลยดิตะวัน
อะไรเนี่ยปล่อยมันเถอะปล่อยมัน
วาน
น้ำ